แจ้งทราบแจ้งทราบ สารจากพิทักษ์ป่านะครับ ก็ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ชาว JEEPPER ทุกท่านก็สวัสดีวันหยุดด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ แล้วก็รถไม่ค่อยได้ขับ แล้วก็หิวข้าว ก็เลยเอารถออกมานวดยางแล้วก็ไปหาข้าวกินนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเข้าไปบ่อดินนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อย คิดไปคิดมาเมื่อวานฝนเพิ่งตก ก็เลยไม่อยากเข้าไปเพราะว่าขี้เกียจล้างรถครับผม ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะเข้าไปหรือเปล่านะครับ จริงๆวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะอยู่บ้านหรือว่าคนก็ออกไปท่องเที่ยว แต่ผมจะมาพูดถึง งาน Thailand American 4x4 นะครับ จัดวันที่ 23 เนี้ย วันที่ 23 มีนาวันเสาร์หน้านะครับ ที่หาด EOD จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอสัตหีบนะครับ ก็จริงๆอ่ะ งานเนี้ยที่ผมบอกอ่ะน่าไปนะครับ งานเนี้ยน่าไปแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบรถ 4x4 นะครับรถหาดูยากๆนะครับ หรือจะเป็นรถ ออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นค่ายอเมริกันหรือจะเป็นค่ายญี่ปุ่นนะครับ งานเนี้ย มาจอดริมหาดให้ได้ชมกันสวยๆแน่นอน นะครับ จริงๆอะผมไม่ได้ผู้จัดงานนะแต่ผมไปช่วยพี่เขาโปรโมทเพราะว่า ผมคิดว่าอย่างนี้ งานที่แบบรถอเมริกันมาจอดกันที่เป็น4x4 อ่ะ มันไม่ค่อยมีหรอกครับ ที่ผมเคยเจอก็คือ รถอเมริกันที่ไปก็คือตามงานมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นพวกรถเก๋งอเมริกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นอเมริกัน4x4 อ่ะผมในบ้านเราอ่ะ ผมว่ามันเยอะนะครับ แล้วก็รถสวยๆเยอะ แล้วซึ่งหาดูยาก แล้วก็ไม่ได้ดูง่ายๆนะ นอกจากมีงาน meeting หรือมี community อะไรสักอย่างหนึ่งอะถึงจะได้เจอ แล้วงานเนี้ยที่ผมบอกว่าแม่งเด็ดอย่างหนึ่งคือ จัดริมหาด แล้วรถ4x4 ลงไปจอดริมทะเลอ่ะพี่ น้อยน้อยนะครับ น้อยน้อยงานนะ ที่จะเอารถไปจอดริมทะเล แต่ถ้ารถไม่พร้อมจริงนะ แล้วไปเจอทรายที่มันแบบว่ามันไม่แน่นนะ รถแม่งติดหล่มได้เลยนะเว้ย ผมถึงบอกครับ งานของพี่ๆกลุ่มไทยอเมริกัน4x4 ในวันเสาร์หน้านะครับ 23 มีนา ที่หาด EOD จังหวัดชลบุรีนะครับ ผมในนามพิทักษ์ป่า ไปแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไปเจอที่งานนะครับ แล้วก็มีชาวคณะ JEEPPER ไปด้วย แล้วก็คณะวัยรุ่น JEEPPER ก็ไปกันครับ งานนี้ รถเยอะด้วย แล้วก็ น่าไปชมครับ ส่วน ผมก็จะมาบอกว่าอย่างพวกทำช่องยูทูบเบอร์หรือทำเพจเกี่ยวกับการเดินทาง ท่องเที่ยวทำเพจเกี่ยวกับรถทำเพจเกี่ยวกับ camper งานนี้ก็เหมาะที่จะน่าไปถ่ายทำผมว่าแบบนี้นะ เพราะว่ารถที่ไปมันไม่ใช่4คูณ4จ๋าอย่างเดียวมันมีพวกสาย camper ไปด้วยนะครับ ก็ผสมมากันไปอะครับ แต่เขาก็คือเน้นว่าเป็น4คูณ4อเมริกันนะครับ ส่วน ทางผู้จัดงานเขาก็แจ้งมาแล้วว่า รถที่มาไม่จำเป็นต้องเป็น4คูณ4ก็ได้ หรือจะเป็น4คูณ4สายพันธุ์อื่นก็ได้ก็มาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นหรือจะเป็นเพื่อนบ้าน ที่เป็น4คูณ4เนี่ยก็มาได้ครับ ทางผู้จัดงานเขาก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็น กลุ่มรถอเมริกัน4คูณ4อย่างเดียวนะครับ มันก็มีคนเคยสอบถามผมว่า แบบเอ้ยถ้าผมไม่ได้ขับจิ๊ปหรือไม่ได้ขับอเมริกัน4คูณ4เนี่ยมาได้ไหมมันไม่เกี่ยวครับ คือ ชื่อกลุ่มพี่เขาครับ Thailand American 4คูณ4นะครับ ส่วนรถที่มาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ อเมริกันอยู่แล้วครับ4คูณ4รวมไปถึงรถที่แบบ ญี่ปุ่นนะครับแลนด์ครูเซอร์เนี่ยที่หาดูยากๆฟอร์ดบรอนโก้เนี่ยมีแน่นอนอินเตอร์สเกล ผมบอกเลยว่างานเนี้ยใครไม่ไปเนี่ยโคตรพลาดรถเจ็บๆเยอะแน่นอนครับ งานเนี้ย ประมาณนี้ ก็ผมในนามพิทักษ์ป่าแล้วก็คณะ JEEPPER ครับ ก็ไปกันหลายท่านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับที่งานนะครับ วันที่ 23 มีนานี้นะครับ ที่หาด EOD นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดธุระไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวผมพยายามจะเก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูป รถสวยๆนะครับ มาลงตามเพจให้รับชมกันนะครับ ส่วนท่านที่ไปนะครับ หรือกำลังลังเลอยู่หรือเฮ้ยจะไปดีหรือเปล่าหรือจะไม่ไปดี วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนขับรถนะครับ100กว่าโลลงทางด่วนไปเนี่ย ถึงพัทยาลงทางด่วนปุ๊บถึงแล้วครับ แล้วก็วิ่งไปอีกหน่อยหนึ่ง30กิโลก็ถึงแล้วครับหาด EOD นะครับ หาดรู้สึกว่าน่าจะเป็นอยู่ในค่ายทหารนะครับ ก็ส่วนตัวครับ แล้วก็วันนั้นก็น่าจะมีแต่พวกรถ4คูณ4ครับที่ไปจอดเรียงกันนะครับผม แล้วก็ฝากถึงพี่ๆน้าๆน้องๆชาว JEEPPER ด้วยนะครับ ท่านใดที่แบบมีเครื่องดื่มติดรถไปด้วย ผมก็ขอสักสองกระป๋องแล้วกันนะครับ บางทีการพูดการทำวิดีโออาจจะได้ลื่นไหลขึ้นนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวขอลงก่อน ก็ผมนางพิทักษ์ป่านะครับ จาก JEEPPER แล้วก็คณะวัยรุ่น JEEPPER นะครับ ไว้เจอกันนะครับผมวันที่ 23 มีนาคือวันเสาร์หน้านะครับ ที่งาน Thailand American 4คูณ4นะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ